อ่ะสบายดีเนาะสบายดี สบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงเบิดสุขุสุคน ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย และต่างประเทศ
เออ
มาผมพ่อก็ส่องสาวแพงกับอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องอยู่กับลูก กับบ่ยาวตอนนี้เพิ่นยังทันไปเวียงพี่น้องกำลังสิพากันกินข้าวพี่น้อง มีหยังกินมื้อนี้ ขัวผักรวมมิตรขัวผัก ดอกผักกาดแล้วก็กะเพราพี่น้องเนาะ กินข้าวกะ ปลาลูกบ่ได้นี่พี่น้องต้องแก่มาไกลๆ
พี่อยู่พี่
มา
พี่นี่
อ่ะสบายดีบ่ยาว
มาดี ข่าวพี่น้อง
เลย เลย
ฮะ
กะเพรา
ข่าวเขาต้องเอาลูกมาโยกไอ้นี่
เอาไปเบิ่งพุ่นติ
เอาเบิ่งนี่นะ
ลูก อยู่ทางกัน มาพี่น้องกินข้าวเด้อ เบิดสุขุสุคน แล้วหน้าแม่ลูกอ่อนจ้ะ จืดชืด บ่ได้ทาฮอลิปมันเพียงเนาะ หน้าแม่ลูกอ่อนก็จืดชืดเพียงเนาะ กำลังอยู่ใน ช่วงพักฟื้นโตพี่น้อง ฮ้อนนะพี่น้อง ชุ่มแต่ฮ้อนแต่ละมื้อจะสิไปอยู่ที่ว่า
ตอบไม่ใช่ตอบ
อืมกันทรงเลย
ฮะ
เห็นบอกกันทรงไว้
ตอบเลย
หืม
อ๋อ
ทรงละ
จอกเลย
เจ้าอยู่ลุ่ม เอามาใส่หยัง
เอาลงเอาลงกระเป๋าลูกนะ
อืมเพิ่นก็อยากให้เพิ่น
ผัดกะเพราใส่ใส่หมักนาวมะนาวกันนะ กินบ่คือหมู่ นี่แหละจังหวะที่กับข้าวบ่ถึกปากใครนะ
มันแบบแสบเนาะ
นะ กินไปแนวหมู่กินนำบ่ได้นะ ผมเว้ยเว้ยเฮ้ยกินไปละ
หึ
ผมเว้ยเว้ยไปกินน้ำได้เหรอ
หมักให้หมักมัน แซ่บไปแซ่บไหม
เฮ้ย ไม่ยอมมากอะ
หืม
ผัดกะเพราระเบียบมะนาวใช่
น่าก็หมักไว้ใส่หมักนาวค่ะอันนี้ก็ใส่หมักนาวไว้ มันจะหมักสุกเนาะ ไปในขณะที่เพื่อนเขายังบ่ใส่ นาว
ผัดด้วยกันทำบ่มีมะนาวนี่อารมณ์เสียใช่ไหม
ก็ต้องซื้อหมักนาวติดถุง
บ่
อ่าค่อยบุกแป้งเลยเนี่ย แบบว่าทาแป้งน้ำห้อนนะน้องแป้งแบบปีใหม่นะแปะแปะใส่มันห้อน
ใช่ไหม
สงกรานต์นะ บุกแป้ง
ร่วมสิบสามได้เนาะ
ฮะ
สี่สิบสามได้เนาะ
งานใกล้ละเหลืออีกสิบสิบสี่มื้อ ได้เนาะ แป๊บเดียว
แต่สิบสองสิบสองสิบเอ็ดเขาก็เล่นแล้วพี่น้อง หมดบางพื้นที่
อ่าเขาเริ่มเล่นจากวันที่สิบเอากินเลี้ยงเลย
มา ทางนี้ก็ ผู้ที่อยู่ แต่บ้านแกเมืองก็เดินทางแล้วเนาะก็ เดินทาง
เริ่มกลับบ้านแล้วป่ะ
นะ มาเดินทางปลอดภัยเบิดทุกทุกคนนะพี่น้องเอ้ย
อืม
ต้องเทศกาลนะโว้ยเนาะบ่ว่าอยู่ไส
วันนี้เขากำลังแบบเตรียมเครื่องกับ
เนาะ
ภูมิลำเนาแล้วของบ้านเกิดเมือง
แม่น แม่น
มันกับครอบครัว
บ่ว่าอยู่ไสพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้นะ
ม่วนแล้วเนาะเฮ้ย
อุบัติเหตุ
แบบนี้ม่วนแล้วเสียไปเล่นบ้านเต็มมืออื่นแล้วเนาะ
นะ บ่ยามบ่ย้านหยังย้านอุบัติเหตุพี่น้องสุดช่วงเทศกาล
แม่น
อ่าจังพี่น้องจะขับรถกันเส้นอยู่เนี่ย อืม อืมรถมันหลายเนาะ แบบคนกินอยู่เมาเนี่ยแบบ
มีสติเนาะ
อ่าทะเลาะวิวาทกันอีก
กินอย่างมีสติ สะแพงกับปัญญาบ่ได้ไปสะได้เอาแต่ลูกน้อยได้นะ
ไปไหมไปแล้วครับ
ไปใช่จ้ะ
เห็นแล้วเนาะ บ่ได้
เอาลูกไปนำเด้อ
บ่ได้ ทำของลูกนะมันอยู่เพื่อนกูวะ
บ่เฮ็ดผูกแขนให้คือบ่ได้เฮ็ดเอาหมดอย่างเนาะบ่มีเงิน
อืมจ้ะ
บ่มีเงิน เฮ็ดกะเบิดหลาย พอมีเงินซื้อนม ทำเพิ่น
สำคัญเลยอ่ะ
ขาดบ่ได้คือนมกับแพมเพิร์ส พ่อกับแม่กินหยังก็กินไป
น้ำมากัน น้ำน้ำ น้ำ
บอก ไม่จ่อง
ตักไว้ มาบ่เอากินไป ลง กินไปแล้วน้ำจ้ะ
อาคลิปได้ก็แต่ช่วงนี้นะจนให้บ่ายไปนี่ก็บ่ได้แหละ
มันก็เปิดได้เท่าเนาะ ตื่นเช้าก็บ่ยากอีกพี่น้องร้านอาหารร้านนี้แต่ว่าเพิ่นขายดีอยู่เด้
อืม
อี เปิดแต่เช้าปิดเลิกแน่นะ เพิ่นเอาใจลูกค้า ใช่แล้วถ้าขายดีฮะนะ
ข้าวบ่ขาด
เอาบ่ครับเป็นห้างสมมุติ
มันหนาไปซีมก่อน
โอ้พี่ครับทางนี้ก็เลือกแบ่
เอ้ามันหนาเขาไปแล้วมันนี่เขาโดนๆพุ่น
คิดได้จ้ะ สองสามปีบ่ เพิ่นกินได้ แบ่คิดดีแล้ว เนี่ย
ไปน้องเบิ่ง ทางลูกอะ นอนสะละแง่งอยู่พี่น้องเนาะ แป้งให้หลายเถื่อละแดนทานอนค่ะ
บางอย่าง
อังเลี้ยงคือเก่า
อ่า อ่า
กินนะ
ได้ เนี่ยต้นมะม่วงมะเฟืองมาอยู่ อืม
ให้หัวก่อน
ไม่ได้ ว่า
ต้องเห็นหัวก่อน เอาหมอมาแล้วก็เอาหัวลดลงลดทางบ่แล้ว หัวหลาย ต้องเห็นหัวใหญ่ๆได้
บ่ใหญ่ก็ได้ คนอยู่เรือนอยู่
เออก็ไอ้คนอยู่เฮือน
คนใหญ่เป็นไรก็ได้ครับพวกมอง
บุคคลก็นำลูกไปไหนอ่ะ คนเชิงสิเอาคนอยู่เฮือนเนาะ ไม่ต้องอ่อนอยู่คนเดียวกับบ่ได้ไปส่องนะ
มันคนอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว หัวแล้วก็ซื้อแต่ซื้อแยงมากันไว้ มันก็บ่เห็น
มะม่วงมะฮุ่ง
แม่นของ พื้นที่เท่าไหร่ ปลูกผัก มันมันมีลาพี่น้องเอ้ยยังอยากเฮ็ดแต่ยังบ่ได้เฮ็ด
ตื่นมาก็วนกับลูกก่อน
เกิดมาก็บ่ลูกเมื่อย บอกความจริงเลยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮาเมื่อยลูกเฮานอน
เปลี่ยนกัน เมื่อวานนี่สะแพงเป็นคนเอาให้บ่าวยาวนอน มื้อนี้บ่าวยาวเอา ตอนเช้าพี่น้องตื่นมา
กินได้เก่งคือซั่น ไม่อีกได้ สิบเต้าเลยตื่นมา
บ่ให้กินผัดไทยเนาะเหรอ
มากินมาให้
อืมนี่แต่อีตน บางคนก็ว่าบ่ให้กินนมลายจนสิ ถ้าลูกแง่ๆมาไปปนนมเข้าปากผบิดเลย
เพิ่นบ่ให้หลาย เพิ่น บ่ให้ได้ดีแล้วบ่ให้ให้
เรื่องบ่เตียงอะไรบางคนเขาว่าลูกอะไรเกิดบ่ให้กินข้าว บ่กินผัดไทยเนาะเรื่องเขาบ่อยากแต่เขาแบบมันเงียบปรับก็อยากให้กินเลย
กินนั่นแหละแต่พอแต่แม่มาเพิ่นก็ยังให้กินพี่น้องเอ้ย แต่พอแต่แม่ยังตึกแล้วรุ่นหย่ำกินข้าวหย่ำนี่เด้ข้าวข้าวซีเล็กเอ่อข้าวมุกข้าวหย่ำนี่
ข้าวมกข้าวมกข้าวมก มันหอมเลยข้าวมก
บัดลูกจะได้กิน
มันหอมใบตอง
จักหอมแน่จักคอนไฟแน่แล้วตำปี้ว่าป้อยนะ
ก็ขี้ปากว่ะ
อ่าบ่ได้สะอาดเด้เนาะ ผู้ หายากได้ผู้สิสะอาด ผู้เฒ่าบ้านเฮาได้กี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เสีย เจ้าก็ได้กินข้าวมกบ่
กินเบิดนั่นแหละเจ้าบ่ได้กินบ่
กินเหรอวะ
อ่า ไปกินเบิดนะรุ่นนั้นน่ะ
บ่มีซีรีแลกเลย
บ่มี ข้าวซีเล็กมาแต่ไสข้าวซี ข้าวบัดข้าวอันว่า ขี้เขียวอัน เขียวไปเขียวแมงเขียวแม่นะ เขียวไปเขียวผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้แปลงได้ตะกี้พี่น้องเอ้ย
อืม เสียน้ำหมาก
เขียวน้ำหมาก แต่ก็ยังใหญ่อยู่เด้เนาะ
อืม
คนเฮา
เลี้ยงลูกง่ายดีค่ะ เลี้ยงลูกง่าย คือตะกี้บ่ได้มีโทรศัพท์นะ ไปนำงัวนำควาย
หนึ่งดินทราย
หลีหมักบี้ยำมะขาม หลีไม้หลีตอกไป
วันนี้โทรศัพท์พี่น้อง
น้ำน้อง ตะกี้ดำนาแดด เอาน้ำน้องมาล่อ ในเนี่ยโทรศัพท์มาล่อ โทรศัพท์ไผยังน้อยหัน ไผทับไผดำไผดำแล้วไว้แล้วให้ลงน้ำน้องว่ะ แล้วแล้วกว่าเนี่ย มากินน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์มาล่อ ตามหยกตามสมัยมัน
แม่ ตามยุคตามสมัย
คำว่าเบิ่งโทรศัพท์ก็บ่อยู่เด็กน้อยค่ะ
ฮะ
มัน มันสั่น เอาหัวสั่น ใส่ลูกต่างๆอากาศร้อนเป็นธรรมดา โมเมนต์ห้ามห้ามตัวห้ามตัวข่อยซื้อบ่เนี่ย
หือ
เขาบ่แม่นเนาะ มันบ่
เป็นหยังจั่งซี้แท้
มันรู้เลยนะคันห่านที่เขาเคยกินมันมันสิมีกลิ่น
คือกัน
ฮะ
คือกัน
มันสิมีกลิ่นแบบว่ามันแบบว่า
ก็ห่านนั่นแหละ
บ่แม่น
แม่น
ไปซีมาแล้ว มันสิต่างโลด
บ่ต่างดอก
อืม
คือกันเนาะเตอะ
คันห่านที่เราเคยกินแล้วเราสิรู้เลยมันแซ่บ แบบว่าถึงบ่แซ่บสำหรับคนอื่นก็แต่ว่าในปากเรานี่มันรู้เลย มันแม่นห่านที่เรากินประจำ อิ่มแล้วบัดนี้ เอาผักกั้งมากั้งแล้วมันมันแห้ง
ต้องดึงท่อออกออก
พ่อบ่ได้ พ่อบ่ได้
ฮะ
พ่อบ่ได้
ท่อเขียวนะ เจาะไหมบ่
แม่บอกว่าให้ถอดดิฉันก็บ่รู้
ก็ท่อท่อน่ะ มันมาเฮ็ดจักเทื่อก็จะปาดเอานะ เบิกอะ
หลับอีกแล้วกินนมแล้วก็นอนนะพี่น้องบุกมันมืดเลยนี่ มืดอ่ะ ฮ้อนอ่ะกูเป็นลมเป่าซะสองสามหน่วยพี่น้องเอ้ย เห็ดเงี่ยงสะละแง่งอยู่นี่ค่ะแป้งก็ยังเงี่ยง <laughs> หานอนเอ้ยคือกบนี่แหละ ยิ้มเด้อพี่น้อง
ล้างมือดูมือแฉะ
นั่งมือแล้วมาลูก เขาว่าคือเจ้าบ่ยาว เริ่มคือเจ้าแล้ว
โอ๊ยยังไม่ละ
เอาแป้งนะ
บ่แม่โยนแปลงนี้ได้แต่จะแปลงได้
นะอยู่ตุอยู่วังตุพุ่นน่ะ เราป้อนแล้วมื้อเช้านี่ฮะเราป้อนอันนั้นมันยังบ่อิ่มมันอยากอยู่ อ่าพี่น้อง ลูกรับได้มีเวลากินข้าวถึงเนาะ อ่ะสแปนก็สิขอปิดคลิปเลยพี่น้องสุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณขอบใจนะพ่อพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสแพงพี่น้องถ้าสแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้อง สแพงก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีคลิปนี้ก็กราบสวัสดีพี่น้อง